อ่ะมีใครอยากกินขนมจีนไหมถ้ามีน้ำยามาฝาก
โอ้ยนี่มันน้ำยาเช็ดรถเช็ดกระจก
ไอ้ช่วงนี้รถฝนมันตกบ่อยกันพี่นุ้ยมันเป็นคราบมันเป็นรอยอะหนู
อ่ารถเดี๋ยวนี้ยิ่งสีดำเป็นรอยง่ายนะพี่ผมนี่บอกตรงรถผมก็สีดำรถตู้ก็สีดำเวลาล้างรถทีนะสไลด์ขวดนึงอยู่เลย
ใช่
กระจกเงาแวบมันไม่ลื่นนะพี่มันไม่เป็นคราบ
งั้นก็เก็บไปนี่ไปเถอะถ้าอย่างนั้นนะ
ของก็ดีพี่ที่ไปเอ็มมาไอ้ของน้ำยาเช็ดรถอะไรบิ๊กโจ๊กอะไร
บิ๊กต้อย
เฮ้ยเขาดีนะพี่มีขัดยางขัดกระจกขัดสีรถ
เอออืมไอ้ TikTok ใช่ไหม
ใช่พี่พี่
ประมาณประมาณหลังสี่ทุ่มไปแล้วเขาถึงจะมาขาย
แล้วน้ำยาเคลือบยางนะสุดยอดบางทีอ่ะพี่สังเกตว่าเวลาเราทาน้ำยาเคลือบยางทาทาปุ๊บมันดำแหละสวยแต่มันออกด้านด้าน ทาปุ๊บวืบเงาเงาแวบเลยว่าเอ้ยมันต้องไปดูว่าสูตรมีอะไรบ้างนะน้ำยาเคลือบยางห้าเปอร์เซ็นต์น้ำมันหมูเก้าสิบห้า ก็ถือว่ารอบยังเงาแวบเลย
ทำอะไรขายไม่ได้เลยนี่สามขวดมีทั้งขัดเอ่อสีรถยางแล้วก็ไอ้ขวดเล็กนี่ฉีดกระจก
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาท
ถ้าไปที่อื่นสองร้อยเก้าสิบ
ไอ้บอลพูดดีๆไอ้
นี่พูดดีเลย
ที่อื่นมีไหมเนี่ยผ้าเช็ดละมัวเนี่ย
ชาชาบัว
ชาบัวเนี่ย
ชาชาบัว
ชาบัวเนี่ยที่เขาให้หมดเลยนะเว้ย เออลองดูนี่ อันนี้สมมติเป็นสีรถใช่ไหมขวดนี้สีรถป่ะ
เนี่ยเห็นป่ะดูดิเป็นไงเป็นไง
อืม
โอ้โหไอ้เหี้ยมัวหนักกว่าเดิมดิ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อนสิไอ้เวนอ่ะไปซื้อกันแล้วกันนะแล้วก็เข้าไปอุดหนุนพี่ต้อยเขาด้วยนะครับก็
ได้
รุ่มกันไปเลยพี่ต้อยเซอร์วิสอันนี้ได้เลยได้เลย
ครับผม
เอามาเอามาไอ้ไอ้นี่ของพี่ปะเนี่ยที่ที่สั่งปะแล้วมาฉีดเหี้ยเหี้ยไอ้สัส มึงซื้อเองดิ
มามานี่เดี๋ยวมาแลกของผม
ไอ้เหี้ยของยิ่งน้อยเดี๋ยวก็หมดไวไอ้สัส ขวดเนี่ยยาวนะไอ้เหี้ยตูดลึกนี่มันครึ่งขวดละ น้ำยามีอยู่แค่นี้ไอ้เหี้ยหยอกเล่นยิ่งอำยิ่งขายดีพี่ต้อย
ใช่
ครับ
อันนี้เดี๋ยวมาแลกกันเองเอาอันนี้เลย
ครับเอาแล้วคุณเน่งสั่งไปปะ
สั่งสั่งไง
เฮ้ยเดี๋ยวมีรถแล้วเหรอ
เอาไปขัดฟันเผื่อจะหายเหลืองเลย
ไอ้เน่งอำตัวเองดู แต่ดีละทำอะไรให้พี่ยิ้มยิ้มไว้ช่วงนี้เครียด
ยังไงพี่
เครียดเรื่องที่
เฮ้ยที่ดิน
ที่ซ่อนเงิน
อ้าวทำไมอะพี่
โอ้โหซ่อนตรงไหนมีก็หาเจอซ่อนตรงไหนก็หาเจอทุกวันนี้เนี่ยหนักแล้วหนักข้อหนักข้อ
เมียพี่หนักเหรอ
มึงอะหนักข้อแล้ว
อ้าวทำไมอะครับ
อำไม่หยุดไม่หย่อนไม่มีพักไม่มีวันอะไรที่จะหยุดอำเลยไม่มี
เอางี้พี่ก็บอกแม่ตากไปว่ามันเป็นเรื่องอาร์มที่ซ่อนจริงๆแค่นั้นเอง
ไอ้เรื่องอำโอเคแต่ที่ซ่อนจริงๆมันไม่ไม่น่ามารวมกันนะมึงพูดผิดปะเนี่ยมันเป็นเรื่องอำกันเล่นนู่นไปอำคนนู้นคนนี้ก็มั่ง
พี่ดูอย่างไอ้แจ๊ดเห็นไหมอำไม่เห็นเครียดเลย
มันเกินเยียวยาไงกูพูดกับมึงมึงก็คนเขาเชื่อมึงอยู่ดีอ่ะกูอยู่นิ่งๆปล่อยเซอร์ไปดีกว่าเชื่อก็เชื่อไปล่าสุดไปเล่นใต้อ่ะคนเชื่อทั้งงานนะพี่นุ้ย
ว่า
มันบอกว่ามันเปิดประตูไปแล้วเจอผมกำลังกินไปนั่ง
คนที่งานเขาเชื่อไปได้สุราษฎร์หลายๆพูดพูดเลยเออมันจะต้องไปงานแล้วก็กลัวแบบกลัวน้องหลับแล้วไปเรียก ผมก็ต้องไปเรียกเพราะว่าผมต้องเดินผ่านเขาฟังฟังไม่ฟังฟังผมจะไม่เกิด
มึงมันเป็นตุเป็นตะ
แล้วนี่
อยู่คนเดียวเหรอ
เรียกวะ
มันนอนคนเดียวเหรอแจงแจงไม่ได้ไป
อ่า ใช่แล้วก็เฮ้ยน้องไปยังวะ
เออ
ก็เปิด
ปวด
พอไม่ล็อกเปิดสิ่งที่เห็น แก้ววายหัวเตียง
อ่าอ่า
พี่หนุ่ยพี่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 
ทำเล่น ทำเล่น
ไอ้หนุ่ย ไปงานแล้วลูก
อันนี้อ่ะก็ทุกคนเชื่อหมดอ่ะเอากูตากกูถามเลยคนคนเฮี้ยกินไวน์ มันมันชิวตรงไหนวะ
ก็กระชอกหมดเลยดิ
ต้องที่เป็นไปไม่ได้แล้วคนใต้เชื่อมือทั้งอำเภอเลย
โอ้
พี่หนูจริงๆอาถามพี่ตั๊กเลย
คุยกันทั้งอำเภอกินไวน์
คนบ้าอะไรกินไวน์
นี่พวกพี่อำก็โดนช้ำหมดแล้วเนี่ยตั๊กก็โดนช้ำหมดแล้ว
ถ้าเกิดเป็นของตั๊กนะเนี่ยมีเครียดไหม
เออ
ไม่เคยมาเครียด
ตั๊กไม่เครียด
เพราะว่าไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะขอถามเลยอ่ะกล้องหนึ่งสองสามสี่ห้าตัว ถามตรงเลยครับคนอย่างผมมาเที่ยวเหรอครับ
พี่ยังไม่ค่อยพูดเลยนะตอบเลยเที่ยวเที่ยว
พูดมาแล้วหนักมากกว่านี้เลยก่อน
เอางี้เพื่อน พี่นุ้ยครับพี่แจ๊คพี่ตั๊ก
โอ้โหยกมือไหว้เลย
คือเมื่อก่อนผมก็เคย คนเรามันมีผิดพลาด แต่ว่าผมไปเจอน้องคนหนึ่งน้องคนหนึ่งที่เขามาบอกผมมาว่ามาด่าผมแล้วทำให้ผมแม่งกลับตัวกลับใจ
เป็นคนยังไงอะกลับตัวเป็นคนแบบไหน
จากเมื่อก่อนหน้ามือหน้ามือเป็นอะไร
หน้ามือเป็นหลังเขา
หลังมือ
เนี่ยคนพอออกก็มันจะหลบดีอะ อะไรก็เพลินไม่คิดอะไรก็เพลิน เสร็จปั๊บ
มึงรีบมาอำพวกกูใช่ไหมเนี่ยไอสัตว์แต่งตัวได้ลืมใส่เกงมาอย่ารีบมาอำไอ้เหี้ย
แล้วบอกแต่งตัวเหมือนเออวัยรุ่นกลางคน
เฮ้ยได้น้องคนนี้มันมันมันทำไมมันด่าบอลเหรอ
มันด่าทำให้ผมรู้สึกว่าทุก
หรือว่าสอนด่าแบบสอน
ด่าด้วยสอนด้วยพี่ทำเข้าวัดพี่นุ้ย
ด่ายังไงด่าให้เข้าวัดได้เนี่ย
อยากรู้ไหม วันนี้ผมพามาด้วย
เฮ้ยเหรอ
จริง
เฮ้ยเอาไปดิไปดิลองดูดิไอ้ไอ้
คอมเมนต์เลยแจ๊คมา เจนิสมาเลย มามามา
มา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 ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคนคนนี้เหรอที่จะเอามาด่าเนี่ย
ถูกต้อง
โอ้โหหน้าเขาหวานหวานน่ารักนี้
หน้าหวานแต่ผลงานเฉียบพี่
จะไปด่าใครเขาได้
หน้าแบบ อ่อนต่อโลกไปอ่ะไม่น่าจะแบบคุมใครได้
ใช่
เออมันจะด่าได้
พี่นุ้ยผมบอกเลยพี่คือของน้องน่ะพี่จะให้ว่าจะด่าแบบไหน นี่มีราคา
เอางี้ไงยังไม่ต้องราคาเอาแบบว่าพูดคำที่พี่อยากจะให้พูด พูดให้พี่ได้ยินหน่อยคำว่าเฮงซวยหนูพูดดิไอ้เฮงซวย ไอ้บอลเอากลับไปเถอะไป
คือผมว่าเขาอาจจะยังไม่ชินพี่
อ่าเฮงซวยแบบนั้นนะอาจจะภาษาอาจจะไม่คุ้นฮอฮอเราพูดไม่คุ้น
ใช่
ไอ้ไอ้สัส ด่าแบบแปลกๆเนี่ย เอาลอง
ไอ้สัส สัส ลิ้นไก่งอพี่
ไอ้ที่ลิ้นไก่งอจะไปด่าใครชัดวะ มีแต่ลิ้นไก่สั้นกูไม่เคยเห็นใครลิ้นไก่งอเฮ้ยมันด่าได้จริงเหรอเนี่ย
จริงครับพี่
และนี่คืออะไรเนี่ยถือมาเนี่ย
อันนี้เป็นแพ็กเกจค่ะ ตอนนี้นะคะเอ่อแพ็กเกจในการด่าจะมีด่าเบาค่ะ แล้วก็ด่าไฟลุกแล้วก็ด่าไฟลุกโชนค่ะ
ด่าเบาด่าไฟลุกแล้วก็ด่าไฟลุกโชน
ครับ
ด่าเบานี่คือไปด่าสำลีอะไรอย่างเงี้ยไปด่าสำลีอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแล้วเวลาน้อง รับจ้างจริงเหรอ กลายเป็นคนวิตฐานแล้วกู
เดี๋ยวเดี๋ยวลองกับพี่ก่อนเลยร้อยหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่เอาเอาเอาไหนเอา
เอาเบาไปก่อน ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
เอาติดให้น้องไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ร้อยหนึ่งใช่ไหม
มันใช้ไม่ได้ค่ะ
เออได้ดิ
เห็นไหมคนดีๆคิดไม่ได้นอกจากคนเท่าแล้ว
ก่อนมาพี่ก็อยาก
อันนี้ยังไม่ด่านะแต่อำ
ถ้าอายคนเป็นผู้หญิงผู้หญิงเยอะแยะ
เออหนึ่งร้อยบาทสำหรับพี่ด่าแบบเบาเชิญครับ
พี่นุ้ยวันๆเนี่ยไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอนอกจากหาที่ซ่อนเงินเมียเนี่ยฮะและได้ข่าวว่าซื้อรถตู้แล้วใช่ไหมคือซื้อใหม่เพื่อที่เป็นที่ซ่อนเงินเมียโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ช่องทางมันเยอะขึ้น
อ่าตอนนี้เมียพี่เขาติดกล้องแล้วนะเขาโทรมาบ่นกับหนูตลอดเลยนะเรื่องอะไรนะไลฟ์สดวันหนึ่งเจ็ดแปดชั่วโมงวันๆพี่ไม่คิดจะทำอะไรเลยจริงๆเหรอมันเสียเวลาไหมเจ็ดแปดชั่วโมงนั้นอะพอสักพักพี่ก็ทาแป้งร้องเพลงเพี้ยนดินเสื้ออะไรอะไรพี่ว่าคนเขาจะไม่ออกเหรอ
โอเค
ฮะ
อันนี้คือด่าแล้ว
พี่แบบร้อยเดียวไงพี่
โอ้ชิวๆเบามากเลยเหมือนมาบ่นอะไรให้ฟังเบาๆเออเออเออ
ด่าเบาไปแล้วใช่ไหม ระดับผมนี่ผมเจออะไรสถานสถานขู่มาเยอะแล้ว
เจอหนักๆมาแล้ว
โอ้สุดยอดมีด่าโคตรเบาไหม
ด่าด่าพวกเราจะได้แค่ห้าสิบมันไม่หนูพอไม่พอกินค่ะ
อ่ะด่าไฟลุก
ไอ้แจ๊คกูไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่ามึงจริงๆเลยกูบอกตามตรงนะเสื้อผ้าที่มึงเอฟไปเนี่ยมึงเอาไปเป็นค่าเทอมลูกดีกว่าแล้วเนี่ยกูถามจริงมึงชอบทิ้งขยะไว้ในกาลเวลาชอบอัดตอนเมาตอนอะไรอ่ะ โอ้โห
โอเคโอเค
กินไวน์แล้วไปด้วย
น้อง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 โอเคอันนี้พี่ขออยู่กลางทางทอนมาสองร้อยห้าสิบ อ่ะเดี๋ยวพี่ให้สองพันไม่ต้องพูดเรื่องพี่
ห้ามด่าพาดพิงด้วย
พี่ไม่
เพราะว่ามือพี่ด้านๆไม่รู้พี่ทำอะไร
พี่โดนใส่ร้ายพี่โดนใส่ร้าย
เฮ้ย นี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ยรับจ้างด่าเหรอ
ใช่ค่ะรับจ้างด่าค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะหน้าตาก็ดูแบบใสสะอาดนะ
ค่ะ
เต็มเต็มเรียบร้อยเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
จะรับบริการไหนดีคะ
เดี๋ยวขอดูป้ายก่อนเลยครับ อุ้ยปกติพี่เที่ยวไม่ดูป้ายเลยเนี่ย ไม่ใช่ป้ายอย่างนั้นเดี๋ยวนะด่าไฟลุกโชนหนึ่งพันบาทเลยนะครับ
ค่ะ
เอาแบบไหน
ระดับผมนะอาจารย์ด่าไฟลุกโชนหนึ่งพันบาท
โอ้ยความงอกงามโอ้ยความงอกงาม
ไปเลยไปเลย
ไม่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 ต้องเลยไอ้ความงอกงามชนะไปตรวจเช็คโรคของมึงเนี่ยวันเว้นวันเลยนะไม่รู้ติดโรคอะไรหรือเปล่าแล้วเนี่ยช้ำหรือยังฮะ
ใจใจใจ
มึงนี่แม่งทั้งผิดศีลทั้งติดโรคโอ้โหแล้วเนี่ยวันหลังอ่ะมึงไม่ต้องไปออกจ็อกกิ้งแล้วนะตอนนี้เมียเขารู้แล้วจ็อกกิ้งหน้าบ้านสักพักนึงเลยไปนู่นค่ะร้านอะไรนะดีดีแถวศรีนครินทร์ใช่ไหมโอ้โหไม่ใช่